สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง iPhone to Hand Channel นะครับ วันนี้ก็มีสินค้ามานำเสนอครับ เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะเป็นตัว S ยี่สิบเอ็ด Ultra ห้า จี นะครับ ตัวนี้เป็นสีเป็นสูเป็นสีสิ <laughs> ตัวนี้เป็นสี Silver นะครับ หรือเป็นสีเงินนั่นเอง ด้านหลังก็จะเป็นสีขาวๆเนาะ ตัวนี้นะครับ ความจำอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์นะครับ ประกันประกันยังเหลืออยู่นะครับผม ยังไงรายละเอียดก็เดี๋ยวลองดูหน้าเพจนะครับ เดี๋ยวยังไงเรามา ดูสินค้ากันคร่าวๆกันเนาะว่าสินค้านี้ประมาณไหนนะครับ รายละเอียดก็ดูหน้าเพจนะครับ ตามที่แจ้งเนาะจะลงไปให้ทุกอย่างเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูตัวเครื่องกันนะครับ เนี่ยครับ ดูรอยนะครับ ก็จะมีรอยบ้างครับ รอยขนแมวอะไรบางๆเนี่ยครับ เป็นมือสองเนาะไม่ใช่มือหนึ่งนะเนาะ นี่ครับกล้อง นี่รอยมือนะฮะ ไม่ใช่รอยเปื้อนหรือถลอกอะไรครับ รอยเปื้อนนี่แหละ เปื้อนนิ้วมือผมนี่แหละ โอเคนะฮะ สภาพสวยอยู่นะครับ อันนี้ครบกล่องเนาะ เดิมๆมาตัวนี้จะมีแต่สายชาร์จนะฮะ ไม่ได้มีหัวชาร์จมาให้นะครับ เดิมๆของ Samsung นะฮะ รุ่นใหม่ๆนะเขาจะมีแค่ เป็นสายชาร์จให้นะครับ อ่ะ เรามาดูกัน นี่นะครับ เป็น S ยี่สิบเอ็ด Ultra ห้า จี นะครับ โอเค เรามาดูความ ความชัดของกล้องนะ มันชัดเวอร์วังมากเลย ดูภาพ <laughs> ดูภาพในจอนะฮะ ภาพในจอกับนอกจอ ในจอยังชัดกว่านอกจออีกอะ ดูดิฮะ นะ มันจะชัดไปไหนเนี่ย โอ้โห ชัดจริงๆ ส่องกันเห็นรูขุมขนเลยทีเดียว แต่ภาพสวยนะครับ ถ้าถ่ายมาแล้วเนี่ย ภาพค่อนข้างสวยเลยทีเดียว โอเค แล้วก็มาฟังเสียงกันนะครับ ว่าลำโพงเป็นยังไงบ้างนะฮะ แล้วก็ตามเคยนะฮะ ผมก็ เข้า YouTube เพื่อฟังเสียงกันเนาะ แล้วก็ตามเคยเหมือนกัน โฆษณามาตลอด
โหลดแอป Shopee วันนี้ส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำพบกับสินค้ามากมาย พร้อมผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์นานสูงสุด
เลยนะฮะ
สิบ เดือน อาทิลด
เสียงยังคมชัดใสอยู่นะฮะ เบสเบิร์ดอะไรก็เดินปกตินะครับ ต้นก็เท่านี้ก่อนนะครับ ยังไงรายละเอียดนะครับ ผมจะลงไว้ให้ในหน้าเพจอีกทีนะครับ ยังไงเราอ่านรายละเอียดหน้าเพจได้นะครับว่า มียังไงบ้าง เครื่องเป็นยังไงบ้าง เอ่องั้นก็ขอจบคลิปไว้ที่เท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวยังไง มีสินค้าตัวใหม่ๆจะมาแนะนำเพิ่มเติมให้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณมากนะครับ ยังไงรบกวน ดูแล้วชอบใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ เราจะได้มีความรู้ใหม่ๆมานำเสนอหรือสินค้าตัวไหนยังน่าใช้อยู่ในปีนี้อะไรอย่างนี้นะครับ โอเคครับ ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ